ルーム。シャンブルズ。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตัวละครทัฟฟาก้าลอนิเวอร์นะครับผมเป็นระดับ 15 ดาวว่าใส่ฮาคิและใส่ของแบบไหน ถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพไอ้เจ้าลอออกมาได้ในตอนนี้นะครับผมก็คลิปนี้ลงช้ามากๆเลยนะครับทุกคนตั้งแต่รอเข้าอันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วก็สัปดาห์ที่ 2 ผมแบบยุ่งๆมากเลยนะครับผมแทบจะไม่ได้เข้าเล่นเกมเลยเนาะก็แบบต้องขออภัยด้วยที่ลงคลิปนี้ช้านะครับผมแต่ก็จะขอลงไว้เหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยว แต่ก็จะขอลงไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่องของเรานี้จะลงเป็นตัวละคร 15 ดาวการใส่ฮาคิทุกตัวละครไว้นะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะมาไล่ดูฮาคิของไอ้เจ้ารอกันว่าจะใส่แบบไหนครับผมอันนี้ผมไม่ได้เล่นจนตอนเนี้ยอะนามินิวเวอร์อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมก็พรุ่งนี้วันพฤหัสมันก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วเนาะแต่ว่าเราจะมาดูไอ้เจ้ารอครับผมทัฟฟาก้ารอหลังจากที่ผมได้ทดลองเล่นนะครับถ้าอีกฝั่งมีคุมะนะครับทุกคนเราต้องเล่นแบบ speed ให้เยอะกว่าคุมะ เพราะว่ารอมันเป็น speed เยอะกว่าอยู่แล้ว รอ speed ติดตัวมัน 1155 แต่ว่าไอ้เจ้าคุมะมันได้ 1152 ก็คือถ้าเล่นของ speed เหมือนกันหมดอะทัฟฟาก้ารอจะเยอะกว่า แต่คุมะมันไม่สามารถที่จะใส่ของ speed ที่แบบปล่อย skill ได้ด้วยเนาะยังไงแบบถ้าเราเล่นสาย speed เลยอะรอมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเราแบบ speed แพ้คุมะเราจะโดนสะท้อนแรงมากทีมก็แบบตายไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ผมแนะนำเป็นเล่นเป็นสาย speed damage สัก 500,000อย่างนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมก็โอเคอยู่เนาะแต่ speed 1,800นี่คือโอเคมากๆนะครับผม เพราะว่าเราเล่นสาย damage ล้วนอาจพลังโจมตีอาจจะ 1 ล้าน แต่ว่าโดนโรบินตัด mana ไปก็จบเหมือนกันครับผมก็เป็นว่าผมแนะนำเป็นสาย speed แล้วกันนะครับแล้วก็ชุดก็เป็นชุดระดับสูงสุด หินก็เป็นเลือดบวกกับ speed 100 item ก็ต้องเป็นแหวน blue นะครับผมที่ช่วยการแบบเพิ่มความเร็วที่สายฟรีทั่วๆไปก็สามารถหาครอบครองได้ผู้เล่นที่เติมเล็กๆน้อยๆหรือเริ่มเล่นใหม่งี้ก็หา item ชิ้นนี้มาครอบครองได้ง่ายๆนะครับ ส่วนฮาคิครับทุกคนผมแนะนำเป็นอันที่ 5 หมดเลย ก็คือฮาคิที่ 1 กับ 4 เราต้องใส่เป็นเพิ่มความเร็ว เพื่อที่จะให้มันเยอะกว่าตัวของไอตัวคุมะ แต่ว่ารอบไหนที่เราไม่เจอคุมะเราก็เปลี่ยนมาเป็นพลังโจมตีได้นะครับผมก็แล้วแต่รอบว่าเราจะกดไปเจออะไร ถ้าเขามีคุมะก็ต้องใส่เป็นความเร็วไว้กันไว้กันที่อีกฝั่งจะเล่นเป็นคุมะสาย speed แล้วจบเลยนะครับผมถ้าคุมะได้ปล่อย skill ก่อนเดี๋ยวเจ้ารอเนาะฮาคิที่ 2 ก็ใส่เป็นเอฟเฟกต์การรักษาไว้นะครับผมหรือจะใส่เป็นการเผาไหม้หรือว่าการพิษอะไรก็การ critical อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เดี๋ยวฮาคิอันที่ 3 อันนี้ผมแนะนำว่าเราต้องเล่นเป็นสาย damage ถ้าเล่นเป็นพลัง 1 ล้านอ่ะต้องใส่อันนี้เพราะว่ามันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า ถ้าเราเล่นเป็นสาย speed อ่ะใส่ลบ buff ไปเลยจะดีที่สุดครับผมเพราะว่าป้องกันอาจจะโดน stun อาจจะโดนแบบ อาจจะโดน stun อาจจะโดนกลายเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างนี้เนาะมันจะสามารถที่จะลบและก็ปล่อย skill ต่อได้นะครับแล้วก็ฮาคิที่ 5 ก็ต้องใส่เป็น refresh mana นะครับผมมีโอกาสที่จะกู้คืน 30% มันจะทำให้เจ้าลอนี้นะครับผมสามารถปล่อย skill ได้รัวๆนะครับผมบวกกับ skill 1ของมันด้วย skill 1ของลอก็มีแบบ refresh mana 35% skill 1ก็มี refresh mana 35% นะครับผมฮาคิก็ 30% ก็อันใดอันนึงติดก็สามารถที่จะปล่อย skill รัวๆได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันเนาะอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวผมจะพูด คร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูการโจมตีของไอ้เจ้าลอเลยเนาะตอนปล่อย skill ครับลอจะทำ damage 300% ของพลังโจมตีสุ่ม 4 ตัวละครนะครับผมแล้วก็จะลดการฮิวเลือดฝั่งตรงข้าม 45% แล้วก็เพิ่มโอกาสการฮิวเลือดฝั่งเรา 35% แถมยังมีโอกาส 35% ที่จะ refresh mana กลับมา 150 ก็คือหลอดครึ่งครับผมหลอดหนึ่งมันมี 100 นะครับผม skill 2 ก็เพิ่มเลือด 25% ครับพลังโจมตี 30 แล้วก็เจาะเกราะ 80% เลยนะครับผมได้ mana 50 ตอนเริ่มแรกด้วยนะครับผมแล้วก็ 100% ที่จะโดนสถานะกลายเป็นหินนะครับผมก็คือแบบลอจะไม่กลายเป็นหินนั่นเองนะครับผมนี่ก็ดีสุดๆเลยเนาะส่วน skill แบบที่3นะครับผมก็จะเป็นเมื่อแบบเริ่มการต่อสู้มันจะ mark 1ตัวไว้นะครับผมอันนี้ก็หลังจากที่เพื่อนร่วมทีมเราโจมตีตัวละครตัวนั้นอะลอมันก็จะตีฟรีใส่ตัวละครที่มัน mark ไว้นะครับ skill สุดท้ายครับเมื่อรอโจมตีปกติจะโดนตัวละครแถวหลังเป็น damage 115% แล้วก็จะทำการลดค่าเจาะเกราะของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมว่าสุดๆอยู่นะครับผมส่วนแต้มเพิ่มพลังโจมตีกับเลือดตอนเลเวล140ครับผมอัพไว้แค่อย่างละ80เองนะครับทุกคนก็ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะก็เอาเป็นว่าโดยรวมๆแล้วทาฟาก้ารอหลังจากที่ทดลองเล่นมานะครับผมจะเหมาะกับสาย speed มากที่สุด และก็ทีมที่เหมาะกับตัวของทาฟาก้ารอเลยต้องมีโดฟามิงโกนะครับผมอย่างน้อยๆใส่ไปสัก 2 ตัวก็กำลังจะดีนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่แบบรอมัน skill รัวๆโดฟามิงโกมันจะได้เกาฟรีครับบวกกับ ทุกครั้งที่รอปล่อย skill อะโดฟามันจะค่อยๆ refresh mana ขึ้นมาด้วยนะครับถ้าปล่อยย้ำสัก 3 หรือ 4 ทีประมาณ 4 หรือ 5 3 ถึง 5 นี่แหละผมไม่มั่นใจว่าต้องกี่รอบไทยตัวของโดฟามิงโก mana มันจะเต็มเลยนะครับทุกคนมันจะสามารถที่จะปล่อย skill ในรอบแรกได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเล่นทัฟฟาก้ารอนะใส่เป็นตัวของ โดฟามิงโกไป 2 ตัวอย่างน้อย หรือจะเล่นเป็นไอตัวของคุซันควบคู่ไปก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีเอฟเฟกของการฮิวเลือดครับคุซันก็จะฮิวเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนแถมยังมีแช่แข็งมีแบบควบคุมที่ดีมากๆนะก็เอาเป็นว่าการจัดทีมตีคนครับผมจะพาทุกคนไปรับชมกันนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ มาดูเจ้ารอครับผมใส่ตัวเดียวเจอกับทหารเรือ6ตัวครับผมก็ดูรอลุมไปรอบที่1ครับผม ปาบเข้าให้ติดอ๋ออันนี้ติดฮาคินะครับผมก็คือได้หลอดเดียวเป็นแค่หลอดสีเหลืองปกติครับผม ลุมไปรอบที่2อันนี้ได้เฮ้ยติดทั้งฮาคิแล้วก็ติดทั้ง skill ครับทุกคนก็เลยได้2หลอดครึ่ง ลุมไปอีกรอบนี้อันนี้ก็เฮ้ยติด2อันอีกแล้วครับผมได้ skill กับฮาคิเลยก็เลยได้กลับมา250ค่า mana เลยก็จะแรงมากเลยเนาะป้าบอันนี้ติดแค่ฮาคิครับผมก็คือได้มา100เฮ้ยติดบ่อยอยู่นะหลังจากที่ผมทดลองครับผมปั๊บฮาคิอีกแล้วเฮ้ยทำไมฮาคิมันติดดีจังวะ skill แทบไม่ติดเลยครับทุกคน ไปอีกอ๋อเมื่อกี้อันนี้ skill นี่ว่าหลอดครึ่งอยู่มองผิด รัวไปเลยครับก็จบแล้วก็ตีปกติอีกหนึ่งทีครับจิ้มปั๊บก็โอเคประมาณนี้ครับผมปล่อย skill รัวๆก็จะได้เปรียบเลยเพราะว่าหลังจากที่ไอ้เจ้าเราปล่อย skill อ่ะมันจะตัดเลือดฝั่งตรงข้ามด้วยแถมเพิ่มการฮิวเลือดของฝั่งเรานะครับผมนำซ้ำ แบบแค่นี้ยังไม่พอโดฟามิงโก้ได้เกาฟรีครับผมบวกกับตัวในอนาคตลูฟี่สเน็กแมนครับผมก็เข้ามาก็ได้จิ้มฟรีอีกหลังจากที่ทัฟก้ารอลุมนะครับผมก็ขี้โกงมากเลยนะเนี่ยโอกาสติดเยอะมากครับถ้าเป็น15ดาวเพราะว่ามันมีฮาคิเข้ามาช่วยด้วยมัน refresh จากฮาคิมันก็ได้ปล่อย skill ต่อนะครับตอนนี้มีแค่ตัวละครลอนิเวอร์ตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถปล่อย skill รัวๆได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกรอบนึงอันนี้เมื่อกี้จบไปได้ประมาณ4ครั้งอ่ะเดี๋ยวดูอีกว่ามันจะติดบ่อยหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูรอบแรกของเจอทหารเรือ6เลยนะรอผมสาย speed นะครับผมก็เลยได้ปล่อยก่อนรอบที่1เนี่ยติดอีกครับผมมันมี2ทางเลือกเลยไงไม่ฮาคิติดก็ skill ติดครับทุกคนแบบสุดๆเลยนะผมว่า นี่โหฮาคิออกอย่างบ่อยครับได้100คือหลอดเหลืองปกติเปล่าๆ3แล้วก็ skill ติดหลอดครึ่งเฮ้ย ได้อยู่นะผมว่าก็4อ่ะไม่ติดแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูการจัดทีม5นะครับผมนี่ทีม6นี่ว่าก็เดี๋ยว6ตัวครับผมจะใส่เป็นโดฟา2ตัวบวกกับเอาโรบินมาตัดครับผมเอาตัวหนวดดำมาแทงเพราะว่าให้พลังโจมตีมันเยอะกว่าทัฟก้ารอนะครับผมก็คือเวลาที่โรบิน skill จะได้ไม่โดนรอเราครับผมเนี่ยรอเราก็เลยแบบได้ปล่อย skill แบบปกติครับผมครั้งที่1ครับ เกา2ตัวครับผมนี่ mana ของโดฟาก็เพิ่มด้วยค่าเจาะเกราะของโดฟามิงโก้ก็เพิ่มไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็เลยให้เป็นแบบโดฟามิงโก้โดดเด่นมากๆครับเมื่อมีทัฟก้ารอในทีมครับทุกคนเนี่ยจิ้มไปครับ รอก็ลุมไปครับผมตัดการฮิวเลือดครับ โดฟาอยู่ข้างหลังก็เกาไปเกาไปครับเข้าไม่เข้าก็ขอแค่เจ้ารอได้ลุมครับผมลุมรัวนี้ก็แบบเนี่ยแทบชนะไปเลยครับทุกคนฝั่งนู้นยังไม่ได้ขยับเลยนะคือแบบรอบแรกไงรอเราลุมแบบรัวๆครับผมติดอีกปะเนี่ยติดอีกหน่อยถ้าติดอีกสักรอบนึงผมว่าน่าจะตายยกตี้เลยนะคือแบบลุมจนตายครับผมเกินไปก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนผมมองว่ามันแบบเกรียนอยู่นะสำหรับไอ้เจ้าทัฟก้ารอบวกกับ combo ของโดฟามิงโก้ครับแต่ถ้าถามว่าไม่มีรอได้ไหมก็ได้เหมือนกันแหละทุกคนรอมันก็ไม่ได้แบบช่วยให้ชนะ 100% มันเป็นประมาณว่าทีมเสี่ยงดวงครับก็รวมกับมีโดฟามิงโก้โดฟามิงโก้ก็ต้องเสี่ยงดวงอยู่แล้วเพื่อที่จะมันแบบเกาแรงเกาไม่แรงติด stun ไหมนะครับผมใครที่เป็นแบบสายเสี่ยงดวงก็ต้องเล่นทีมโดฟามิงโก้บวกรอครับผมโอกาสแพ้ชนะมีเรื่อยๆครับไม่มีแบบแพ้ตลอดไม่มีชนะตลอดครับผมมีแพ้มีชนะปะปนกันไปส่วนที่พวกชัวร์ๆก็ต้องเป็นพวกหนวดขาวอะไรประมาณนั้นนะครับผมคือเผาแน่นอนตายตัวอยู่แล้วเนาะก็โอเคครับผม ดู damage นะเจ้ารอดีเยอะปะเนี่ย ก็โหเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันรุมรัวๆ damage มันก็เยอะมันมีเจาะเกราะด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปครับไอตัวของนามินิวเวอร์จะเข้ามาแล้วนะครับทุกคนพรุ่งนี้ 10 โมงมันก็จะเข้าเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตามหาและก็จะพยายามหา 15 ดาวมารีวิวการใส่ฮาคิลงช่องไว้เหมือนเดิมนะครับผมจะได้แบบเอาไว้ดูย้อนหลังเผื่อที่เป็นแบบผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นนี้จะสามารถดูย้อนหลังได้ว่าใส่ฮาคิประมาณไหนอาจจะไม่เป๊ะ 100% เพราะว่าตัวละครที่เราจะไปเจอมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยทั้งของด้วยนะครับผมก็คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนได้เนาะส่วนใครที่ดูแล้วถูกใจมากๆครับอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดตอนที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ